คลิปนี้ไปเด้งหน้าฟีดของคุณคุณแวะดูและแวะชมนะคะนี่จะเป็นพลังงานดวงคุณจะเป็นผู้ติดตามหรือไม่ใช่ผู้ติดตามก็แล้วแต่จะเป็นดวงคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะมาดูกันพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบดวงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นับจากวันที่เห็นคลิปนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะมาดูพร้อมๆกันค่ะวูไพ่สิบถ้วยนะคะความรักการงานจะมีข่าวดีเข้ามาแล้วก็หนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้คุณจะมีโชคโชคลาภของคุณมาจากคนใกล้ชิดมาจากบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยแล้วก็ความรักช่วงนี้จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นใครมีปัญหากับแฟนจะได้ปรับความเข้าใจใครกำลังคบหากันอยู่มีโอกาสที่จะชัดเจนอย่างแน่นอนไพ่ความสำเร็จแห่งดาบนะคะเจอปัญหาสิ่งใดอยู่จะแก้ไขได้ทุกปัญหาไม่ว่ามีปัญหาเรื่องหนี้สินมีปัญหาเรื่องงานจะแก้ไขได้และก็ราบรื่นดีส่วนเรื่องธุรกิจการงานอยากลงทุนทำสิ่งใดลุยได้เลยบอกเลยจะพบเจอแต่ความสำเร็จรุ่งเรืองในธุรกิจการงานและจะได้เงินกำไรก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างแน่นอนนะคะใครผ่านมาเห็นคลิปนี้รับพลังงานดีๆนี้ไปและขอให้คุณโชคดีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ค่ะ